สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยด้วยการสั่งซื้อเสื้อยืด The Critic ได้แล้ววันนี้ค่ะ ไอติมเละคาสภาค่ะรวมไทยสร้างชาติจับมือสวสหบาทาค้านดึงคนนอกนั่งกรรมาธิการแก้รัฐธรรมนูญโป๊ะขุดพวกต้องคดีมาเป็นค่ะจากกรณีการประชุมแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะซึ่งฝ่ายการเมืองมีท่าทีต้องการที่ให้เสร็จทันเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะขณะที่ฝ่ายประชาชนก็ออกมาคัดค้านท่ามกลางการจับตาตั้งกรรมาธิการพิจารณาร่วมของรัฐสภาค่ะที่บางพรรคต้องการดึงคนนอกค่ะเข้ามาร่วมนั้นนะคะทั้งนี้ค่ะเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะมีการประชุมร่วมกันของรัฐสภาที่มีนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานรัฐสภาทำหน้าที่เป็นประธานการประชุมพิจารณาเรื่องด่วนร่างข้อบังคับการประชุมรัฐสภาฉบับที่จุดๆพศจุดๆเสนอโดยนายพริศวัชรสินธุค่ะสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนซึ่งได้เสนอสาระสำคัญของสาระร่างข้อบังคับที่เสนอต่อรัฐสภาคือการแก้ไขข้อบังคับการประชุมรัฐสภาพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในสามประเด็นหลักค่ะแล้วก็ในข้อเสนอก็คือเปิดพื้นที่ให้ประชาชนสามารถเข้ามามีส่วนร่วมต่อกระบวนการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยรัฐสภาในชั้นกรรมาธิการโดยเสนอปลดล็อกและเปิดโอกาสให้พรรคการเมืองหรือสวสามารถเสนอชื่อบุคคลทั่วไปเข้าร่วมเป็นกรรมาธิการเหตุผลสำคัญเพื่อให้กระบวนการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญมีความรอบคอบนะรอบด้านมากขึ้นรวมถึงให้บุคคลภาคประชาสังคมที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญประสบการณ์กับการแก้รัฐธรรมนูญที่มากกว่าสมาชิกรัฐสภาแต่ไม่ได้เป็นสมาชิกรัฐสภาเข้ามามีส่วนร่วมนะนั่นเองค่ะที่ทำให้การอภิปรายของสมาชิกรัฐสภาทั้งวุฒิสภารวมถึงสสพรรคร่วมรัฐบาลค่ะเช่นพรรครวมไทยสร้างชาติแสดงความไม่เห็นด้วยต่อการแก้ไขในประเด็นการกำหนดให้บุคคลภายนอกที่ไม่ใช่สมาชิกรัฐสภาเข้าร่วมเป็นกรรมาธิการแก้รัฐธรรมนูญค่ะรวมถึงติดใจในประเด็นที่ตัดลักษณะของการพ้นตำแหน่งกรรมาธิการว่าด้วยการขาดสมาชิกภาพแห่งสภาที่ตนเป็นสมาชิกออกไปโดยนายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระค่ะสวได้อภิปรายว่าการแก้ไขข้อบังคับการประชุมรัฐสภาดูเหมือนเป็นการปูทางไปสู่การแก้รัฐธรรมนูญตนติดใจการแก้คุณสมบัติของบุคคลที่จะมาเป็นกรรมาธิการที่ได้ตัดเกณฑ์ที่กรรมาธิการจะพ้นจากตำแหน่งในวงเล็บสี่นะว่าด้วยการขาดสมาชิกภาพแห่งสภาที่ตนเป็นสมาชิกออกเท่ากับว่าจะให้คนที่ต้องคดีเข้ามาเป็นกรรมาธิการสมาชิกรัฐสภาที่มีรวมเจ็ดร้อยคนคือสสห้าร้อยคนแล้วก็สวสองร้อยคนนะส่วนกรรมาธิการที่จะตั้งมีจำนวนสี่สิบห้าคนดังนั้นเมื่อกรรมาธิการพ้นตำแหน่งเพราะขาดจากสมาชิกภาพพรรคการเมืองควรตั้งบุคคลตามสัดส่วนของพรรคมาทดแทนค่ะไม่เป็นปัญหาแต่หากยังให้คนที่ขาดสมาชิกภาพเป็นกรรมาธิการได้นะแต่ถือว่าเป็นการดูแคลนกันไปหน่อยนะคะในพรรคการเมืองค่ะมีผู้มีความรู้ความสามารถเป็นจำนวนมากในรัฐสภาแต่การเสนอแบบนี้คงต้องหลับตาดูกันแล้วเห็นว่าใครขาดสมาชิกภาพในอนาคตหรือไม่ ขอให้ทบทวนนะกรรมาธิการแก้รัฐธรรมนูญนั้นมีความสำคัญค่ะหากตัดส่วนคุณสมบัติที่ขาดคุณสมาชิกภาพออกไปจะเห็นใครมาทำหน้าที่อ้าปากเห็นไปถึงริดสีดวงทวารค่ะสวได้อภิปรายว่าตนไม่เห็นด้วยในการแก้ไขข้อบังคับข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามที่กำหนดให้กรรมาธิการแก้รัฐธรรมนูญมาจากรายชื่อที่สมาชิกรัฐสภาเสนอเท่ากับการเปิดทางให้กับบุคคลภายนอกที่ไม่ใช่สมาชิกรัฐสภาเข้ามาทำหน้าที่และการกำหนดสัดส่วนให้ประชาชนผู้เสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้ามาเป็นกรรมาธิการจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของกรรมาธิการที่กำหนดให้มี สี่สิบห้า คนถือว่าขัดต่อเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ นะที่กำหนดว่าสส สว หรือสมาชิกรัฐสภาเป็นตัวแทนปวงชนชาวไทยค่ะการเสนอแก้ไขแบบนี้เท่ากับว่าจะตั้งใครก็ได้นะใน สี่สิบห้า คนเนี่ยไม่ต้องมีสมาชิกรัฐสภาแม้แต่คนเดียวก็ได้ผมมองว่าไม่เป็นเหตุที่สมควรนะคะเพราะไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญให้อำนาจหน้าที่และสิทธิ์แก่สมาชิกรัฐสภาอีกทั้งการเสนอให้มีตัวแทนประชาชนที่เสนอแก้รัฐธรรมนูญนั้นผมติดใจในกระบวนการคัดเลือกที่ต้องโปร่งใสยุติธรรมไม่ใช่ถูกเลือกเข้ามาเพื่อเป็นเครื่องมือทางการเมืองแม้ว่าการเสนอกรรมาธิการจากประชาชนเป็นเจตนาดีเพื่อเพิ่มการมีส่วนร่วมนะในการปฏิบัติและก็โครงสร้างของการตั้งกรรมาธิการอาจไม่สมดุลอาจลดทอนอำนาจการถ่วงของสสและสวกับเพิ่มอำนาจให้ฝ่ายที่สนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญแม้ไม่มีร่างแก้ไขของประชาชนเข้ามาก็ตามจะทำให้กระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญถูกชี้นำโดยเสียงข้างมากนั่นเองค่ะด้านนายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์สสราชบุรีพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะได้อภิปรายบอกว่าพรรคมีมติไม่รับหลักการของร่างแก้ไขข้อบังคับการประชุมรัฐสภาที่เสนอนะคะเนื่องจากมีประเด็นการกำหนดให้บุคคลภายนอกที่ไม่เป็นสมาชิกรัฐสภาร่วมเป็นกรรมาธิการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะเพราะการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องสำคัญเป็นกฎหมายสูงสุดควรให้สิทธิ์แก่สมาชิกรัฐสภาค่ะส่วนนายวิทยาแก้วพระใดค่ะสสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติอภิปรายว่าการพ้นตำแหน่งของกรรมาธิการที่ตัดการขาดจากสมาชิกภาพออกไปไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะต้องมีการผิดทุจริตผิดจริยธรรมหรือต้องโทษที่ร้ายแรงจึงไม่สมควรทำหน้าที่ต่อในฐานะตัวแทนประชาชนนอกจากนั้นแล้วค่ะในการตั้งกรรมาธิการที่กำหนดสิทธิ์ให้กับผู้แทนประชาชนที่มีสิทธิ์เข้าชื่อเสนอกฎหมายเป็นกรรมาธิการจำนวนในหนึ่งในสามนะคะคือตัวแทนที่เตรียมไว้เตรียมตัวเข้ามาเป็นกรรมาธิการสิบห้าคนซึ่งเท่ากับสวหรืออาจจะมีมากกว่านะหากเอาตัวแทนผู้เสนอร่างกฎหมายเข้ามาทำหน้าที่โดยไม่ไว้วางใจฝีมือสมาชิกรัฐสภาแก้กฎหมายเท่ากับว่าระบบรัฐสภาล้มเหลวหากไม่เชื่อว่าสองสภาทำได้กลับเอาตัวแทนคนกลุ่มหนึ่งที่สถาปนาตัวเองเป็นผู้แทนคนที่เป็นตัวแทนตั้งตัวเป็นตัวแทนเพื่อเอาสัดส่วนนี้ผมคิดว่าการเปิดช่องแบบนี้ไม่เห็นด้วยนะในหลักการที่เสนอแก้ไขมานั้นผมไม่เห็นด้วยในประเด็นนี้ทางที่ดีควรไปยกร่างนะคะแยกเนื้อหามาแต่หากติดประเด็นนี้ผมไม่เห็นด้วยค่ะ